ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่เจ็ดร้อยหนึ่ง เมเรดิตเงยหน้าขึ้นด้วยความสับสนมีมีร่องรอยของความเหยียดหยามเผยออกมาในแววตาเธอเธอก็แค่นักปรุงน้ำหอมไม่ใช่หรือไง ฮือเฟลิเป้มองเมเรดิตด้วยสายตารังเกียจเอลลีนคือ เนล อะอะไรนะดวงตาของเมเรดิตเบิกกว้างเธอไม่อยากจะเชื่อมาเมเดลีนเป็นนักปรุงน้ำหอมคนนั้นหรือเป็นไปได้ยังไงที่เธอจะรู้วิธีผสมน้ำหอม เฟลิเป้มองเธอจากหางตาเธอประเมินความสามารถของตัวเอลสูงเกินไป เมเรดิตจ้องมองเหม่อไปข้างหน้าด้วยความว่างเปล่าเธอพูดไม่ออก เธอคิดว่าเธอวางแผนสมบูรณ์แบบแล้วแต่ในท้ายที่สุดเธอก็เป็นคนที่ตกลงไปในกับดักซะก่อน เมเดลีนคือเนลนักปรุงน้ำหอมงั้นก็แปลว่าในช่วงเวลาสามปีที่เจเรมี่มีอาการนอนไม่ค่อยหลับเขาต้องพึ่งชุดอโรมาเทราพีของเมเดลีนช่วยในการนอนหลับอย่างนั้นสิ เธอไม่คิดว่าเจเรมี่และเมเดลีนจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจนไม่อาจหยุดยั้งได้ เมเรดิตกัดริมฝีปากอย่างไม่พอใจ จากนั้นเธอก็ได้ยินคำเตือนของเฟลิเป้ดังมาจากข้างบนหัวของเธอหยุดแหย่เอลลีนได้แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกฉันจะให้เธอได้ลิ้มรสของคนตาบอดดู รูม่านตาของเมเรดิตหดเข้าและเธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่เคลื่อนจากฝ่าเท้าไปยังส่วนอื่นๆของร่างกาย หลังจากเฟลิเป้กลับไปที่ห้องทำงานเขาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการทำความเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกลนเดลระหว่างช่วงที่เขาไม่อยู่แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังไม่สามารถยอมรับที่เจเรมี่จูบกับเมเดลีนในรถได้ วันรุ่งขึ้นเขาออกจากบ้านแต่เช้าตรู่และขับรถไปที่คฤหาสน์วิทแมน เมื่อเข้าไปในบ้านก็เห็นเจเรมี่เข็นผู้อาวุโสออกจากห้องของเขาอย่างสบายใจ ดวงตาของเฟลิเป้มืดลงเขาเดินเข้าไปพร้อมกับหัวเราะคนตาบอดเข็นคนง่อยน่าสนใจดีเนอะ เจเรมี่ได้ยินอย่างนั้นก็หยุดเดินท่านปู่มีท่าทางโมโหมากเมื่อเห็นเฟลิเป้ที่กำลังเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยัน เฟลิเป้แกอย่าทำอะไรโง่ๆการตายของพ่อแม่แกมันไม่ใช่อย่างที่แกคิดฉัน หุบปากเฟลิเป้ขัดจังหวะท่านผู้อาวุโสด้วยสายตาอันเยือกเย็นคุณไม่มีสิทธิ์พูดถึงพ่อแม่ของผมไอ้ฆาตกร เฟลิเป้พ่อแม่ของนายเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณปู่เจเรมี่อธิบายด้วยน้ำเสียงที่เย็นชากว่าเฟลิเป้ นั่นเป็นชีวิตของคนสองคนเลยนะและคุณพยายามทำตัวให้ห่างจากเรื่องนี้โดยบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุงั้นสินี่คุณคิดว่าผมจะเชื่อหรือไงเฟลิเป้ถอนหายใจจากนั้นเขามองมาที่เจเรมี่อย่างยั่วยุวันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อมาหานาย เจเรมี่รับรู้และบอกให้ผู้ดูแลพาคุณปู่กลับไปที่ห้องของเขา ผู้อาวุโสวิทแมนกังวลมากและบอกเจเรมี่ให้คอยระวังตัวและระแวดระวัง เฟลิเป้ไม่รู้ว่าเจเรมี่กลับมามองเห็นแล้ว ดังนั้นเขาจึงเดินไปหาเจเรมี่และหรี่สายตาลง นายจำสิ่งที่ฉันบอกนายครั้งล่าสุดได้ไหม ไหนมันเป็นแค่อดีต เหมาะที่จะออกไปจากชีวิตและความทรงจำของเมเดลีนได้แล้วไม่ต้องมาให้เธอเห็นหน้าอีกแต่ดูเหมือนว่านายคงจะลืมทุกอย่างไปแล้วสินะ เจเรมี่เย้ยเขาหลังจากได้ยินคำพูดเหล่านั้นดวงตาของเขาดูสงบแต่เย็นชาฉันยังบอกด้วยว่าถ้านายไม่สามารถมอบความสุขที่ลินนี่ต้องการได้ฉันจะเอาเธอคืนมาจากนายแม้ว่าฉันจะตาบอดก็ตาม ความผิดพลาดที่สุดในชีวิตของฉันคือการช่วยชีวิตลินนี่ขึ้นจากทะเลในวันนั้นและมอบเธอให้กับนายหลังจากนั้นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงครั้งที่สองที่ฉันทำคือแกล้งทำเป็นไม่รักเธอเมินเฉยใส่เธอจนสำเร็จเขาพูดพร้อมแววตาเฉียบขาดซึ่งปรากฏในดวงตาของเขาเฟลิเป้ฉันจะไม่ยอมยกเธอให้นายง่ายๆอีกแล้ว แววตาอันเยือกเย็นเผยขึ้นในดวงตาของเฟลิเป้หลังจากที่เขาได้ยินเช่นนั้นเจเรมี่เขาข่มตัวเองไว้และถามออกมาอย่างช้าๆนายแน่ใจเหรอ เจเรมี่ตอบโดยไม่ลังเลว่าฉันแน่ใจเว้นแต่ลินนี่จะบอกฉันด้วยตัวเองว่าเธอไม่ต้องการจะเจอฉันอีก เฟลิเป้หัวเราะได้ฉันจะทำให้นายสำเร็จความปรารถนาเหล่านั้นฉันจะทำให้เมเดลีนพูดแบบนั้นกับนายเองเขาพูดอย่างมั่นใจจากนั้นเมื่อเขาหันหลังกลับเขาก็หยุดชะงักและรู้สึกว่าใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เมเดลีนกำลังยืนอยู่เงียบๆที่ประตู เฟลิเป้ไม่รู้ว่าเมเดลีนได้ยินมากแค่ไหนแต่จากสีหน้าของเธอเขารู้ว่าเธอได้ยินบางสิ่งที่อาจจะไม่ดีต่อเขาแน่ แต่ถึงอย่างนั้นเฟลิเป้ยังคงยิ้มและเดินตรงไปหาเธอเอลลีนคุณมาที่นี่ทำไมกัน ฉันมาหาคุณปู่ค่ะเมเดลีนตอบกลับ บทที่เจ็ดร้อยสอง คุณปู่สบายดีผมเยี่ยมเขาแล้วเมื่อกี้เฟลิเป้พูดพร้อมยกมือขึ้นจับไหล่ของเมเดลีนเอลลีนผมมีเรื่องจะคุยกับคุณเราไปกันเถอะ เมเดลีนมองไปยังเจเรมี่ที่กำลังมองเธออยู่ตลอดเวลาจากนั้นเธอก็พยักหน้าได้สิ เจเรมี่หยุดเมเดลีนไว้ขณะที่เขามองเธอเดินไปกับเฟลิเป้ลินนี่ เมเดลีนหยุดเดินแต่เธอไม่หันหลังกลับไปมอง ผมจะไม่ทำอะไรที่ทำให้คุณอารมณ์เสียอีกแล้วผมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นในรถเมื่อวานนี้นะ แม้ว่าเจเรมี่จะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่เฟลิเป้ก็รู้ดีว่าเขาขอโทษเรื่องอะไร เมเดลีนไม่ตอบเขาในทางกลับกันเธอเดินออกไปพร้อมกับเฟลิเป้ เจเรมี่เริ่มกระวนกระวายลินนี่ได้ยินที่เฟลิเป้พูดเมื่อกี้หรือเปล่าเธอจะโกรธสิ่งที่ฉันทำในตอนนั้นไหม ภายในรถ บรรยากาศเงียบผิดปกติ เฟลิเป้หยุดรถข้างถนนก่อนจะถามเอลลีนเมื่อกี้คุณได้ยินทุกอย่างแล้วใช่ไหมเขาถามอย่างตรงไปตรงมา เมเดลีนก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาเช่นกันใช่ฉันได้ยินทุกอย่างแล้ว สีหน้าของเฟลิเป้เปลี่ยนไปแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังคงอ่อนโยนเมื่อพูดคุยกับเมเดลีนเขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าเอลลีนผมหวังว่าคุณจะเข้าใจนะ ฉันเข้าใจคุณแค่พยายามจะห้ามไม่ให้เจเรมี่มารบกวนฉันคุณทำเพื่อฉัน เฟลิเป้แปลกใจและดีใจมากเมื่อเห็นว่าเมเดลีนไม่เพียงแต่ไม่โกรธเขาแต่เธอยังเข้าใจเขาอีกด้วย เขาเอื้อมมือไปจับเมเดลีน เอลลีนมันดีมากเลยที่คุณเข้าใจผมเพราะมันยากสำหรับพวกเราที่จะอยู่ด้วยกันหลังจากที่ผ่านมาตั้งนานผมเลยไม่ต้องการให้เจเรมี่อยู่ในชีวิตของคุณอีก เมเดลีนพยักหน้าจากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมองเข้าไปในดวงตาของเฟลิเป้เฟลิเป้ฉันมีเรื่องจะถามคุณ เรื่องอะไรเหรอ คุณรู้ว่าเจเรมี่ตาบอดก่อนที่ฉันจะรู้ใช่ไหม เฟลิเป้อึ้งเขาไม่คิดว่าเมเดลีนจะถามเรื่องนี้แต่เขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องโกหกเธออีกต่อไปแล้วดังนั้นเขาจึงพูดตรงๆกับเธอถูกต้องผมรู้ เมเดลีนขมวดคิ้วเมื่อเธอได้รับคำตอบที่ยืนยันจากเขาจากนั้นเธอก็ค่อยๆดึงมือออกจากมือเฟลิเป้ฉันอยากทบทวนบางอย่างคนเดียวไว้เราเจอกันนะคะ หลังจากที่เธอพูดจบเธอก็เปิดประตูก้าวลงจากรถโดยปล่อยให้มือของเฟลิเป้ลอยค้างอยู่กลางอากาศพายุกำลังก่อตัวขึ้นภายใต้แววตาของเขา เขาไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์แต่คราวนี้เขาดื่มคนเดียวตลอดช่วงบ่ายในห้องทำงาน ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาไม่มีความอบอุ่นอีกต่อไปตรงกันข้ามมีเพียงความเยือกเย็นอย่างจริงจัง เมเดลีนเห็นเพียงด้านเดียวของเขานั้นเพราะเขาไม่ต้องการแสดงให้เธอเห็นและเขาพยายามที่จะยอมรับเรื่องนี้อยู่ หลังจากที่เมเดลีนคิดเรื่องนี้อยู่นานในที่สุดเธอก็มาหาเฟลิเป้แต่เมื่อเธอไปถึงห้องทำงานของเขาเธอก็ได้ยินเสียงตบตีดังมาจากข้างใน เธอยกมือขึ้นเคาะประตูเบา ฮ่าฮ่า ไปให้พ้นเสียงหงุดหงิดของเฟลิเป้ดังขึ้นจากอีกด้านหนึ่งของประตู เฟลิเป้นี่ฉันเอง หลังจากที่เมเดลีนพูดจบอีกด้านหนึ่งของประตูก็เงียบลง จากนั้นเฟลิเป้ก็เปิดประตูออก เมเดลีนเห็นว่าใบหน้าที่หล่อเหลาและสง่างามของเฟลิเป้เป็นสีแดงก่ำ ปกเสื้อสีขาวของเขาเปิดกว้างเผยให้เห็นกระดูกไหปลาร้าของเขาเขาดูยุ่งเหยิงมาก เฟลิเป้มีภาพลักษณ์ของสุภาพบุรุษที่นิ่งสงบอยู่เสมอและนี่เป็นครั้งแรกที่เมเดลีนเห็นเขาเป็นแบบนี้ เธอขมวดคิ้วและเดินเข้าไปในห้องทำงานและสัมผัสถึงกลิ่นที่รุนแรงของแอลกอฮอล์ เลิกดื่มพร่ำเพรื่อได้แล้วค่ะเธอเดินไปหยิบขวดแต่ทันใดนั้นเฟลิเป้ก็จับมือเธอทันที เมเดลีนหันกลับมาและก่อนที่เธอจะหันมองเฟลิเป้ได้ชัดเจนเขาก็ดึงเธอเข้าไปในอ้อมแขนของเขาเธอต้องการหลุดออกจากเขาแต่เฟลิเป้วางมือบนเอวของเธอและล็อกเธอไว้ไม่ให้ไปไหนดวงตาแดงก่ำของเขาดึงดูดสายตาของเมเดลีนด้วยการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เฟลิเป้ บทที่เจ็ดร้อยสาม เมเดลีนไม่เคยเห็นเฟลิเป้เป็นแบบนี้มาก่อน เธอคิดว่ามันอาจเป็นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนเช้า เธอมองเห็นการแสดงความหวงแหนอย่างแรงในดวงตาสีแดงก่ำของเขา มันทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจมากที่เขากอดเธอเอาไว้แนบชิด เฟลิเป้อย่าดื่มเยอะเกินไปสิมาคุยกันก่อน เธอพูดขณะที่พยายามจะหนีจากอ้อมกอดของเขาถึงอย่างนั้นขณะที่ความคิดนี้ผุดขึ้นในหัวของเธอเฟลิเป้ก็มองผ่านเธอและวางมือบนหลังศีรษะของเธอ เขาโน้มตัวไปข้างหน้าใบหน้าของเขาดูมึนเมาภายใต้แสงสลัวของโคมระย้านอกจากนี้ดวงตาเรียวของเขาลืมขึ้นเล็กน้อยด้วยความมึนงงราวกับว่าเขาอยู่ในภวังค์ขณะที่เขาเข้าใกล้เมเดลีนอย่างช้างช้า เมเดลีนเบือนหน้าหนีเมื่อสัมผัสได้ว่าเฟลิเป้กำลังจะจูบเธอ เฟลิเป้ขมวดคิ้วเมื่อไม่ได้รับการตอบรับใดๆและหันหน้าเมเดลีนเพื่อบังคับให้เธอมองมาที่เขา เฟลิเป้คุณเมาแล้วนะ เอลลินรู้ไหมว่าผมชอบคุณมากแค่ไหนตอนที่ผมเห็นคุณ เมเดลีนตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำสารภาพของเฟลิเป้ ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเธอสัมผัสได้ถึงความรักที่เฟลิเป้มีต่อเธออย่างชัดเจน แต่เขาไม่เคยบอกเธอว่าเขารักเธอมากแค่ไหน เธอจำคำสัญญาที่ให้ไว้กับเฟลิเป้ได้หลังจากที่เธอหาทางแก้แค้นสำเร็จเธอก็จะกลับไปเมืองเอฟกับเขาที่ซึ่งพวกเขาจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข อย่างไรก็ตามในตอนนี้ เมเดลินรู้สึกงุนงงเมื่อเฟลิเป้ดึงเธอเข้ามาใกล้ลมหายใจของเขาซึ่งมีกลิ่นแอลกอฮอล์ปะปนพัดผ่านบนใบหน้าของเธอทำให้อุณหภูมิที่แก้มของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ผมเลือกที่จะเฝ้ามองคุณเงียบๆและหวังว่าวันหนึ่งผมจะได้เข้าไปในหัวใจของคุณผมคิดว่าวันนั้นกำลังจะมาถึงแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันยิ่งไกลออกไปกว่าเดิม เสียงทุ้มลึกของเขาคลุกเคล้าด้วยความผิดหวังและความทุกข์ใจ เมเดลีนไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาในช่วงเวลานั้น เฟลิเป้ช่วยชีวิตเธอและให้โอกาสใหม่ในชีวิตของเธอเขาเป็นคนให้โอกาสเธอมีชีวิตอยู่เพื่อที่เธอจะได้ล้างแค้นศัตรูของเธอโดยไม่สนใจอะไรในโลก ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยขออะไรตอบแทน บางทีเขาอาจจะเห็นแก่ตัวแต่ความเห็นแก่ตัวนี้อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องการเก็บเธอไว้ข้างกาย เฟลิเป้ก้มศีรษะลงแก้มอุ่นๆของเขาวางลงไหล่ของเมเดลีนในตอนนี้เขาดูเหมือนเด็กไร้ที่พึ่งซึ่งต้องการการดูแลเขาพยายามมองหาความอบอุ่นและความสบายใจจากเธอ เอลลินคุณคงต้องผิดหวังใช่ไหมที่ผมไปหาเจเรมี่ลับหลังคุณและขอให้เขาเลิกมาเจอคุณผมรู้ว่าเขามองไม่เห็นมานานแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้พูดอะไรกับคุณเพราะผมกลัวว่าคุณจะเป็นห่วงเขาและจะคอยดูแลเขานั่นเป็นเหตุผลที่ผมต้องโกหกคุณ เอลลินคุณจะเกลียดผมไหมเขาถามดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความยั่วยุอย่างระมัดระวัง ราวกับว่าเขากังวลมากเกี่ยวกับสิ่งที่เธอคิดกับเขา เมเดลีนส่ายหัวนอกจากความขัดแย้งแล้วก็ไม่มีอะไรข้างในหัวใจของเธอฉันจะเกลียดคุณได้อย่างไรล่ะคุณช่วยฉันและช่วยให้ฉันลุกขึ้นยืนได้เฟลิเป้คุณมีตำแหน่งที่สำคัญในใจของฉันนะ ตำแหน่งสำคัญเฟลิเป้เงยหน้ามองมีลางร้ายเผยขึ้นในแววตาเขา เขายกมุมริมฝีปากขณะที่ตาพร่ามัวเริ่มมองชัดเจนขึ้น อันที่จริงแล้วเขาไม่ได้เมา เฟลิเป้ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นและฉันไม่ได้โทษคุณ เธอไม่ได้ต่อว่าเขาอีกทั้งเธอยังไม่มีสิทธิ์ต่อว่าเขา เธอรู้สึกแปลกใจมาก เฟลิเป้คุณเมาแล้วคุณควรพักผ่อนได้แล้วนะเมเดลีนพยายามผลักเขาออกไปอีกครั้ง เอลลินคุณอยู่ที่นี่กับผมได้ไหมแค่คืนนี้ก็ได้ผมไม่อยากเสียคุณไปเฟลิเป้จับมือเธอด้วยความหวาดระแวง เมเดลีนยิ้มอย่างอ่อนโยนฉันจะช่วยพาคุณกลับห้อง เธอไม่ได้ตอบเขาโดยตรงแต่เฟลิเป้รู้ว่าเธอกำลังปฏิเสธเขาอยู่ อย่างไรก็ตามเขาอนุญาตให้เธอช่วยพาเขากลับไปที่ห้องนอนของเขา ในขณะที่เขาจับมือเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เมเดลีนได้รับโทรศัพท์จากแจ็คสันหลังจากที่เฟลิเป้อยู่บนเตียงแล้วเขาถามเธอว่าเธอจะกลับบ้านเมื่อไหร่พวกเขากำลังรอให้เธอมาอ่านนิทานก่อนนอนให้ฟัง บทที่เจ็ดร้อยสี่ เมเดลีนดึงมือเธอออกจากเขาเฟลิเป้ฉันต้องไปแล้ว เอลลีน ไว้พรุ่งนี้ฉันจะมาหาคุณนะนอนหลับฝันดีหยุดคิดมากได้แล้ว เมเดลีนหันหลังเดินจากไปในช่วงเวลาที่มือของเฟลิเป้นั้นว่างเปล่าเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาก็ว่างเปล่าด้วยเช่นกัน หลังจากที่ร่างของเมเดลีนหลุดพ้นจากสายตาของเขาแล้วเฟลิเป้ก็นั่งตัวตรงในขณะที่ความมืดมิดครอบงำดวงตาของเขาทันที เขาแสร้งทำเป็นเมาและอ่อนแอเพียงเพื่อที่เขาจะได้สัมผัสกับความกังวลและความห่วงใยจากเธอแต่ว่าเธอเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับมา เธอไม่มีความปรารถนาใดๆกับเขาทั้งนั้น อุณหภูมิในห้องลดลงเนื่องจากความเยือกเย็นที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเขา ในขณะนี้เขาได้ยินเสียงฝีเท้าจากนอกประตูเฟลิเป้เงยหน้าขึ้นด้วยความคาดหวังแต่เขากลับเห็นเคที่เดินถือแก้วเข้ามาหาเขา ออกไปเฟลิเป้ไล่เธอออกไปอย่างใจร้อน แต่ถึงอย่างไรเคที่ก็ยังคงเดินไปหาเขาด้วยรอยยิ้มคุณดื่มแอลกอฮอล์เยอะมากชานี้จะช่วยกำจัดแอลกอฮอล์ในระบบร่างกายของคุณดังนั้นดื่ม ฉันบอกให้ออกไปเฟลิเป้มองเธออย่างเยือกเย็นอย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำเป็นครั้งที่สาม เคที่มองเฟลิเป้ด้วยความหวาดกลัวพร้อมด้วยสายตาที่ดูเต็มไปด้วยความกังวลเธอไม่ได้ชอบคุณคุณก็อย่าทรมานตัวเองเพื่อคนที่ไม่รักคุณเลยนะคะ เฮ้เฟลิเป้เย้ยเธอทำไมเธอไม่บอกตัวเองแบบนี้ล่ะอย่าเพ้อฝันอะไรเกี่ยวกับฉันเลย แต่ฉันชอบคุณฉันชอบคุณทันทีที่มองตาของคุณเคที่สารภาพความรู้สึกของเธอที่มีต่อเขาอย่างกล้าหาญ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอบอกเขาเรื่องนี้และเฟลิเป้เองก็หมดความอดทนที่จะได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้ว ให้ฉันดูแลคุณเถอะนะคะเธอนั่งยองๆต่อหน้าเขาและเอื้อมมือไปจับมือเขาด้วยความระมัดระวัง เมื่อเธอรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านจากหลังมือของเขาเธอก็รู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงราวกับมันถูกเติมเต็มไปด้วยความสุข อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาเฟลิเป้ดึงเธอมาหาเขาราวกับว่าเขาถูกเข้าสิงรอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏขึ้นบนใบหน้าพร้อมกับความมืดมิดไม่มีจุดสิ้นสุดในดวงตาของเขาในขณะนั้นเขาดูเหมือนซาตาน เธออยากทำให้ตัวเองเสื่อมเสียแบบนี้ใช่ไหมได้ฉันจะทำตามความต้องการของเธอเอง เขาโยนเธอลงบนเตียงอย่างแรงและเข้าหาเธออย่างไร้ความปราณี นี่เป็นครั้งแรกของเคที่ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำจากความเจ็บแต่ถึงอย่างไรเธอก็ยินดี คืนนั้นเธออดทนกับความเจ็บช้ำและยอมให้เขาทำทุกอย่างกับเธอตามที่ต้องการ ที่เธอทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเธอรักเขา แต่เขาแค่โมโหและต้องการที่ระบาย แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาในห้อง เฟลิเป้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลเขาปวดหัวตุบๆจากอาการเมาค้าง เมื่อเขานึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เขาก็หันไปมองที่ผู้หญิงซึ่งนอนอยู่ในอ้อมแขนของเขาจากนั้นเขาก็ดีดตัวออกจากเธอโดยไม่ลังเลและเดินเข้าไปในห้องน้ำหลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จเคที่ก็ตื่นขึ้นแล้ว เคที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแต่เธอช่างเหมือนกับเด็กสาวที่เพิ่งรู้จักรักแรกเธอกำลังสูดกลิ่นหอมละมุนที่เขาทิ้งไว้บนผ้าห่มด้วยความเขินอาย เมื่อเธอเห็นเฟลิเป้เดินเข้ามาตาของเธอเป็นประกายจากเงาสะท้อนในแววตาของเธอชายคนนั้นสวมเสื้อคลุมอาบน้ำปกคลุมร่างกายของเขาอย่างลวกๆไม่มีความอ่อนโยนบนใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาแต่ความเย็นชาของเขากลับทำให้เธอตกหลุมรักเขามากยิ่งขึ้น เคที่ลุกขึ้นนั่งในขณะที่ถือผ้าห่มไว้กับตัวเองและมองเขาด้วยความลุ่มหลงเฟลิเป้ เรื่องเมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้นเฟลิเป้พูดไม่มีความอบอุ่นอยู่ในคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อย เคที่มองที่เขาเธอพูดอะไรไม่ออกความหนาวเหน็บที่เสียดแทงเข้าไปในกระดูกแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอพร้อมกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เธอได้ยินฉันไหมเฟลิเป้เอ่ยถามอย่างเย็นชา ค่ะเคที่ก้มศีรษะลงและพยักหน้าก่อนจะพูดจาอย่างไร้ชีวิตชีวาฉันจะมีความสุขตราบเท่าที่ฉันได้อยู่กับคุณ ดีแล้วล่ะเฟลิเป้เหลือบมองเธอด้วยดวงตาเรียวของเขากลับห้องเธอไปซะ ตกลงค่ะเคที่ก้มศีรษะและพยักหน้าแต่เมื่อเธอเริ่มขยับตัวก็ได้มีเสียงเคาะดังมาจากประตู จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงของเมเดลีน เฟลิเป้ตื่นหรือยังฉันเอง บทที่เจ็ดร้อยห้า เฟลิเป้ตกใจมากที่จู่ๆเมเดลีนก็ปรากฏตัวขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้กังวลอะไรและพูดกับหญิงสาวที่แยกตัวอยู่บนเตียงด้วยเสียงเข้มเข้าไปในห้องน้ำแล้วอย่าส่งเสียงอะไรก่อนที่ฉันจะบอกให้ออกมา เคที่เข้าใจความหมายของเฟลิเป้เธอพยักหน้าและเดินไปหยิบเสื้อผ้าที่วางกระจัดกระจายไปทั่วพื้นห้องขึ้นมา เร็วเข้าเฟลิเป้กระตุ้นเธอด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เนื่องจากเธอตกใจผ้าห่มที่เธอถืออยู่จึงร่วงลงมาที่พื้นมีคราบเลือดแห้งอยู่บนเตียงและดวงตาของเฟลิเป้มืดมนลงเมื่อเห็นแบบนั้น แต่เขายังคงท่าทางที่เยือกเย็นของเขาไว้อยู่หยิบเสื้อผ้าของเธอขึ้นมาแล้วเข้าไปซะ เธอไม่กล้าที่จะต่อต้านหรือทำให้เขาโกรธ เคที่เปลือยกายเปล่าขณะที่เธอเก็บเสื้อผ้าที่ร่วงหล่นบนพื้นหลังจากนั้นเธอก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำ เฟลิเป้คลุมผ้าห่มลงบนเตียงก่อนจะไปเปิดประตู สีหน้าที่ดูเย็นชาของเขาจางหายไปทันทีเมื่อเขาได้พบเมเดลีนและในตอนนี้มีเพียงรอยยิ้มที่อ่อนโยนเท่านั้น เอลลีนทำไมคุณมาเช้าจัง เมื่อวานฉันไม่ได้บอกคุณหรอกเหรอคะว่าฉันจะมาหาคุณแต่เช้าเมเดลีนยิ้มและมองเข้าไปในห้องนี่คุณตื่นแล้วเหรอฉันซื้อโจ๊กมาให้คุณด้วยนะเมื่อคืนคุณดื่มเยอะเกินไปดังนั้นคุณควรกินอะไรจืดๆในตอนเช้าจะดีกว่าเผื่อท้องไส้คุณจะปั่นป่วน เฟลิเป้ยิ้มอย่างอ่อนโยนและมองไปที่เธอผมขอแต่งตัวก่อนแล้วผมจะไปกินโจ๊กของคุณนะ เมเดลีนพยักหน้างั้นฉันจะไปเตรียมไว้ให้คุณในห้องทานอาหารแล้วกันค่ะ เธอหันหลังเดินออกไปหลังจากเฟลิเป้มองดูเธอลงบันไดไปแล้วเขาก็รีบกลับเข้าไปในห้อง แม้ว่าเคที่แอบอยู่ในห้องน้ำมาตลอดช่วงเวลานั้นแต่เธอสามารถจินตนาการได้ว่าเฟลิเป้อ่อนโยนขนาดไหนเวลาที่เขาอยู่กับเมเดลีน จากนั้นเธอก็นึกถึงช่วงเวลาที่เขาแสดงความเป็นเจ้าของและเข้าครอบครองตัวเธอเมื่อคืนนี้เธอก็ยิ้มหวานออกมา แม้ว่าความหวานนี้จะถูกบดบังด้วยเศษแก้วแต่มันก็ยังหวานมากอยู่ดี หลังจากที่เฟลิเป้กินโจ๊กของเมเดลีนแล้วเขาก็เดินเล่นกับเธออยู่ในสนามหญ้า เขาขอโทษเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้และในขณะเดียวกันนั้นเขาก็เผยให้เธอรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเธอ เอลลีนผมเสียคุณไปไม่ได้เขาเผชิญหน้ากับเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหลงไหลจากนั้นเขาก็ขอโทษเธออีกครั้งจำได้ไหมว่าผมบอกคุณเกี่ยวกับคำสัญญาในวัยเด็กของเราว่าอย่างไรผมโกหกคุณคุณพูดถูกเด็กผู้ชายที่คุณสัญญาไว้ด้วยที่ชายหาดเอพริลฮิลคือเจเรมี่ไม่ใช่ผม เมเดลีนรู้สึกประหลาดใจกับคำสารภาพของเฟลิเป้แต่เธอไม่ได้ตกใจอะไรกับความจริงนี้ บางทีในความทรงจำอันเลือนรางของเธอเธอรับรู้ได้อยู่เสมอว่าเด็กชายคนนั้นคือ เจเรมี่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงนิ่งมาก ขณะนั้นเฟลิเป้พูดต่อเอลลีนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สัญญากันในตอนนั้นแต่เราได้พบกันที่ชายหาดเอพริลฮิลจริงๆเราพบกันเหรอคุณจำผิดหรือเปล่าเมเดลีนคิดทบทวนแต่เธอจำเด็กผู้ชายอีกคนในความทรงจำของเธอไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า ถึงอย่างนั้นเฟลิเป้กลับพยักหน้าอย่างมั่นใจดวงตาที่เหมือนดั่งนิลของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าในตอนนั้นพ่อแม่ของผมถูกฆาตกรรมและผมก็อยู่คนเดียวผู้อาวุโสวิทแมนพาผมมาที่เอพริลฮิลเขาอกกับผมว่าเขาจะพยายามทำให้ผมลืมเรื่องเศร้าๆทั้งหมดนั่นและทำให้หัวของผมโล่งอย่างไรก็ตามผมจะไปมีอารมณ์เที่ยวได้อย่างไร ผมแยกตัวออกมาทุกวันขณะมองดูท้องทะเลผมยังเคยคิดที่จะกระโดดลงทะเลและจบชีวิตแต่ในขณะนั้นเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของผมเธอให้ความหวังและจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิตของผม คุณกำลังบอกว่าฉันคือเด็กผู้หญิงคนนั้นเมเดลีนอยากรู้เธอไม่คิดว่าจะเป็นเธอเพราะเธอไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เฟลิเป้มองเธออย่างมั่นใจเอลลีนคุณคือแสงสว่างของผมแม้ว่าผมจะเจอคุณแค่แป๊บเดียวแต่ผมก็ยังจดจำรอยยิ้มของคุณมาจนถึงทุกวันนี้ สายตาของเขาดูจริงใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความรัก เป็นเรื่องปกติถ้าคุณจะจำไม่ได้นั่นเป็นเพราะคุณยังไม่ฟื้นความทรงจำนั้น เฟลิเป้พูดแล้วหยิบเปลือกหอยหลากสีสันออกมาจากกระเป๋าของเขาคุณมอบสิ่งนี้กับผมในตอนนั้นเปลือกหอยเหล่านี้อยู่เกลื่อนทั่วชายหาดเอพริลฮิลผมจำได้ว่าผมให้สร้อยข้อมือแก่คุณเป็นการตอบแทนด้วย เมเดลีนตกตะลึงเมื่อเห็นเปลือกหอยหลากสีสันเหล่านั้น เธอติดนิสัยชอบให้เปลือกหอยหลากสีแก่คนอื่นเมื่อตอนที่เธอยังเด็กงั้นเหรอ ในเวลานี้เธอมองเห็นร่างหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขาจากหางตา อีวี่เคที่เดินเข้าไปทักทายเมเดลีนด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นมิตร จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ